ไอ้เหี้ย
Spike down mid.
เอาอย่างนี้เลยเหรอเอาจังซี่เลยเหรอวะ
ไม่มีฮิวนะ
ไม่เป็นไร
ไปขวามีนะ
กูกระสุนหมดนี่หว่าไม่ได้ชักไอ้สัตว์โลมาก
Spike down C. Last player
โอ้ยหลังมาไอ้เหี้ย
ตอบสู้
ปืนจริง
ๆชักกระสุนมันได้นะกูโดนมาแล้วดิอีกแล้วไอ้เนี่ยแบบว่าเก็บปืนมาแล้วปืนแม่งไม่ได้ชักกระสุน
One enemy remaining.
อยู่ไหนวะไอ้ตัวนี้อยู่ไหนวะ
อยู่ซีพี่
มึงปิดไมค์ปะเนี่ย
เปล่า
ตัวนี้
เนี่ยมึงไปทัก แล้วหลุดโฟกัสเลยครับ
โฟกัสใหม่โฟกัสใหม่
เฮ้ยมันมี
โอ้ยไอ้สัตว์ปืนเหี้ยด้วยนะโอ้ย